รีวิวหนังสืองานไม่ประจำทำเงินกว่า สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีเคยได้อ่านหนังสือเล่มนี้หรือยังครับ หนังสือที่มีชื่อว่างานไม่ประจำทำเงินกว่า ในหนังสือเล่มนี้จะประกอบไปด้วย ห้าสิบ ข้อคิดสู่อิสรภาพของชีวิต การงานที่ไร้กรอบไม่ต้องตอกบัตรแต่ก็รวยได้ ผู้เขียนก็คือคุณวิสูตรแสงอรุณเลิศผู้มีประสบการณ์ในการทำงานหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นครูนักแต่งเพลง นักเขียนครีเอทีฟผู้ประกอบการเล่นหุ้น และยังได้แข่งขันรายการเกมโชว์อีกด้วย เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนได้เขียนอย่างกระชับ ใช้ภาษาที่ใกล้ชิดเข้าใจง่าย มีการใช้ภาพประกอบภาพกราฟิก ช่วยให้ผู้อ่านนั้นสามารถมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกให้คุณลาออกจากงานประจำ แต่ถ้าคุณอยากมีความฝันที่มีชีวิตอิสระ หรืออยากมีรายได้ที่มากขึ้น หรือแม้กระทั่งหากใครยังชอบงานประจำที่ทำอยู่ แต่อยากจะพัฒนาตัวเอง หนังสือเล่มนี้มีวิธีคิดและวิธีที่ช่วยคุณได้เช่นเดียวกันนะครับ งานไม่ประจำทำเงินกว่า ผู้เขียนได้แบ่งเนื้อหาออกเป็น ห้าสิบ ข้อคิดที่เกี่ยวข้องกับการทำงานที่ไม่ประจำนะครับ และการทำเงินกว่า เช่น การคิดในแง่บวก การค้นหาจุดเด่นของตัวเอง การทำงานที่หาได้ไปก่อน การทำงานเสริม การสร้างบริษัทของตัวเอง การทำงานร่วมกับคนอื่น การใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการทางการเงิน การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข งานไม่ประจำทำเงินกว่านั้นเป็นหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ ไม่ยอมแพ้กับสถานการณ์ต่างๆได้ดี นอกจากนั้นยังพยายามหาโอกาสใหม่ๆ และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ขอแนะนำให้ทุกท่านลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะครับ รับรองว่าจะได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ และความรู้จากผู้เขียนที่มีประสบการณ์จริง และไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือไม่ทำงานประจำ คุณก็สามารถทำเงินกว่าได้ เช่นเดียวกันนะครับ